สวัสดีครับช่วงท้องถิ่นพัฒนาวันนี้นะครับจะนำทุกท่านมาติดตามเรื่องของกระแสนิยมนะครับในการเลี้ยงกุ้งเครย์ฟิชหรือว่ากุ้งโกสสวยงาม ที่พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีกำลังให้ความนิยมอยู่ในขณะนี้ครับ
นี่คือบริเวณภายในบ้านเลขที่ 53 ถนนสรรพสิทธิ์ในเมืองอุบลราชธานี ได้ถูกจัดให้เป็นสถานที่จัดแสดงและก็จำหน่ายกุ้งเครย์ฟิชที่มีสีสันสวยงามจำนวนมาก เราจะมาพูดคุยกับคุณอนุกูลสิงห์ทอง สมาชิกกลุ่มตลาดริมน้ำห้วยวังนอง ซึ่งเป็นกลุ่มเลี้ยงกุ้งเครย์ฟิชแห่งหนึ่งในจังหวัดอุบลราชธานี
การรวมกลุ่มเนี่ยมันทำให้ราคาของกุ้ง มันจะเป็นเหมือนว่าเป็นมาตรฐาน ถ้าขายคนเดียวเนี่ย ไปไม่รอดครับ ถ้าคนนั้นมาขายตัดราคาบ้าง อย่างผมยังยืนยันราคาเดิมอยู่มันก็ไปไม่ได้ การรวมกลุ่มหมายถึงว่ามันจะมีการแลกเปลี่ยน นะครับ มีการดึงกุ้งจากค่ายนี้ มีลูกค้าถามว่ากุ้งผมอาจจะไม่มีกุ้งทุกสายพันธุ์ นะครับ ไม่ได้ครอบคลุมลูกค้าทั้งหมด ถ้าผมไม่มีกุ้งผมก็สามารถที่จะไปดึงกุ้งของ
คนอื่น
กลุ่มของกลุ่มมาในราคาส่ง สามารถที่จะแลกเปลี่ยนสายพันธุ์ในการซื้อขายเราก็ขายกันไม่แพง
ที่อุบลเนี่ยนะครับความสนใจความนิยมของประชาชนที่สนใจมาเลี้ยงกุ้งเครย์ฟิชนี่เยอะไหม
เยอะอยู่ครับ มีลูกค้าธรรมชาติที่ยังไม่รู้จักเลย
ก็มี
อย่างกุ้งโกดคืออะไร กุ้ง เขารู้แต่ว่าเป็นกุ้งเคฟิช กล้ามแดงเขาก็เรียกเคฟิชนะครับ กุ้งสีเขาก็เรียกเคฟิชโกดเขาก็เรียกเคฟิช ยังมีลูกค้ามือใหม่ที่ยังมีความสนใจและกำลังกระโดดเข้ามาเล่นเหมือนกัน ผมว่าช่องทางนี้จะเป็น มันจะได้ดีตรงที่ลูกค้ามือใหม่ๆยังมีเข้ามาเสมอมันผมว่ามันไม่ตัน ครับ
แล้ววิธีการที่จะทำให้คนรู้จักว่ากุ้งเนี้ยคือเครย์ฟิชแล้วก็วิธีการเลี้ยงดูนะครับจะดูแลยังไงให้สมบูรณ์แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้นพอที่จะแนะนำได้ไหมครับว่าเขาควรทำยังไง
ครับส่วนมากลูกค้าที่มาซื้อที่ฟาร์มนะครับ เขาก็จะถามคำแนะนำอยู่แล้ว เพราะว่าบางคนไม่รู้จักอะไรเลยแม้แต่วิธีการพักน้ำนะครับ การเตรียมสถานที่ที่จะเลี้ยงนะครับ หรือไม่ก็ดูแม้กระทั่งดูเพศเขาก็ยังดูไม่เป็นเขาก็จะ มีการถามทางข้อความทางเพจทางไลน์และไม่มีการโทรถามนะครับ ถึงแม้กับวิธีการผสมพันธุ์ ส่วนมากลูกค้าเนี่ยถ้าเขาได้รับ การดูแลจากผู้ขายนะครับ อย่างผู้ซื้อไปเนี่ยเขาจะมีการติดตามเราอยู่ตลอดแล้วก็จะมีการถามถ้าเป็นคนที่ให้คำปรึกษาที่ดีนะครับ ไม่กักในการที่จะทำสีหรือว่าการพัฒนากุ้งเขาก็จะ กลับมาซื้ออีก คือไม่ก็มีการ แนะนำ คนอื่นให้มาซื้อจากค่ายนี้มันก็จะกลายเป็นว่าค่ายเราเนี่ยหรือว่าฟาร์มเรา จะเติบโตขึ้นจากลักษณะอย่างนี้นะครับการให้ความสนใจลูกค้าที่ซื้อไป มามีการเคลมมีการรับผิดชอบถ้ากุ้ง pattern มันไม่ตรงตามสเปคที่เราซื้อไป อย่างนี้นะครับเขาก็จะ วนกลับมาซื้อเราใหม่ ครับ
แล้วอย่างแต่ละชนิดหรือว่าแต่ละสีที่กำลังได้รับความนิยมเราจะดูยังไงดูจากตลาดยังไง
ครับถ้าดูจากลักษณะตลาดเนี่ยง่ายๆเลยครับถ้าคนโพสต์ Facebook ขึ้นมาขายกุ้งชนิดหนึ่งตัวจุ่มโกดสีเต็มหนึ่งตัว ถ้า Facebook เฟซนั้นที่คนโพสต์ขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มี คนที่มาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามีคนมาสนใจราคาถ้าคนเขาเห็นปั๊บเขาจะมีความสนใจเขาจะมาขอราคาขอฟังขอดู ถ้าโพสต์นั้นเงียบกริบไปว่า pattern นั้นหรือว่าสไตล์นั้นของกุ้งสีนี้ ไม่ได้รับความนิยม ถ้ากุ้งตัวไหนที่มันดูโดดเด่นสีสันสวยงามถ้ามีคนคนหนึ่งโพสต์ขึ้นมาปึ้งนะครับ คนนั้นก็จะเริ่มมาถามละขอราคาครับขอราคา จนสุดท้ายปิดการขายนี่คือ ช่องทาง ที่จะรู้ว่าไอ้ pattern หรือว่าสีสันตัวนี้มันเริ่มจะมาแล้วหรือว่ามันมาอยู่กำลังได้เป็นที่นิยมแล้วคนนั้นก็จะเสียดายคนนี้ก็จะเสียดายเพราะว่าตาม ซื้อไม่ทันนะครับทุกคนอยากจะเก็บนั่นแหละครับ
ครับแล้วคนที่เลี้ยงนี่จะรู้ได้ยังไงว่าช่วงไหนประเภทไหนจะมา
อย่างที่เล่าตอนแรกนะครับเราต้องมีการคาดการณ์คาดคะเน กุ้งในอนาคตล่วงหน้าไว้ก่อน หรือไม่ก็ติดตาม ข่าวสารเพราะว่ากลุ่มใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมีการประโคมข่าวออกมาอยู่แล้วกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มระดับประเทศ เขาจะมีการซื้อขายกันที่ราคาแพง pattern ลักษณะอย่างนี้เพราะมันเริ่มหายากแล้วเริ่มเป็นของใหม่ๆขึ้นมานะครับ ลักษณะอย่างนั้นจะเป็นลักษณะที่มันกำลังเริ่มมาถ้าคนที่เพาะพันธุ์กุ้งเนี่ย ถ้าเร็ว เร็วเพราะว่าเราต้องมีเพื่อน อยู่ทั่วประเทศนะครับถ้าเราเร็วเราจะเริ่มจับกระแสเป็นลักษณะการจับกระแสลักษณะอย่างนี้นะครับถ้าเราเริ่มเอามาเพาะพันธุ์หรือว่ารองรับไว้ก่อนเราก็จะมีโอกาสไปได้ก่อนเพื่อนครับ
ครับแล้วช่องทางการจำหน่ายเมื่อกี้ที่พูดถึงเรื่องของ Facebook
กับ
ใช่ไหมครับมี Facebook ช่องทางเดียวเหรอครับแล้วมีช่องทางอื่นด้วย
การค้าการขายกุ้งเคฟิชนะครับผมว่ามันค่อนข้างหลายช่องทางหลากหลายนอกจาก Facebook ขายที่หน้าฟาร์มอย่างร้านอย่างนี้ขายที่บ้านนะครับแล้วก็ตลาดร่วมกลุ่มไปเปิดขายห้วยบางนองบางคนถ้า มีทุนหน่อยก็เปิดร้าน เนี่ยมันจะได้ข้อได้เปรียบก็คือมันขายทั้งกุ้งขายทั้งอุปกรณ์ขายทั้งอาหารนะครับตรงนี้คือไปที่เดียวมันครบ อย่างขายกุ้งตัวหนึ่งถ้ามือใหม่มาไม่ได้ขายแค่ไม่ได้แค่กุ้งตัวเดียวต้องขายหัวทรายขายเครื่องออกซิเจนขายสายก็คือจบ
อุปกรณ์
ครับทั้งอาหารด้วยกุ้งตัวเดียวนะครับสามารถ ทำได้ทุกอย่าง มันเป็นเป้าหมายของผู้เพาะพันธุ์กุ้งทุกๆคนที่ต้องมี
ครับ
คือจากผู้ผลิตขึ้นมาสู่ผู้จำหน่าย สักวันหนึ่งก็ต้องมี
แล้วกลุ่มเราได้มองอนาคตไหมครับว่าเรื่องของกุ้งเครฟิชนี่มันจะหมดความนิยมหรือว่าจะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆยังไง
ทุกคน หลายคนครับกังวลไม่ว่าเพื่อนในสมาชิกในกลุ่มก็มีความกังวลว่า มันจะล้มหายตายจากไปไหมเพราะว่าทุกคนก็เริ่มมีแต่ถามว่ากุ้งสวยงามเนี่ยมันยังมีการพัฒนาของมันอยู่นะครับโค้ดนี่มีการพัฒนาได้ไม่มีที่สิ้นสุด นะครับมันสามารถที่จะมีอะไรแปลกๆออกมาเรื่อยๆแล้วก็ความสวยงามของมัน มันสามารถขายได้ด้วยตัวของมันเองนะครับ สามารถที่จะไปได้ครับ
สำหรับผู้สนใจเยี่ยมชมการเลี้ยงกุ้งเครย์ฟิชได้ที่บ้านเลขที่ 53 ถนนสรรพสิทธิ์ในเมืองอุบลราชธานี โทรศัพท์ 085-303-3337 หรือ 063-751-6969 korakot phumee สวท.อุบลราชธานีรายงานครับ